สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ดร.จรูญศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมกิจกรรม สภากาแฟยามเช้าจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 โดยมีนายโสภณสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน เพื่อพบปะพูดคุย ปรึกษาหารืออย่างไม่เป็นทางการ และประชาสัมพันธ์กิจกรรมภายในหน่วยงานต่างๆ ณ ห้องประชุมนิเวศรัฐ โรงแรมเลิศนิมิตร อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 2 มิถุนายน 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ จะประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 5/2566 และมอบโล่รางวัล และเกียรติบัตรการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบล 5D Premium Plus ระดับจังหวัด และระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดนครชัยบุรินทร์ และมอบเกียรติบัตรการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2565 สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม และต้อนรับข้าราชการครูที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ดร.จรูญศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี โดยมีนายโสภณสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ดร.จรูญศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ประธานกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครชัยบุรินทร์ ร่วมเป็นคณะกรรมการ และลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลผาบิ้ง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลคำเจริญ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลมหาชัย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ และณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม วันที่ 7-8 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายสุภเวช ลำนามน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนางจิตมาศ ฉัตรวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรัส นางขวัญใจไลนอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียว และนางพิมวิภา พงษ์เดชาตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเนินสง่า เป็นคณะกรรมการการประเมิน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 8 มิถุนายน 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันอานันทมหิดล 9 มิถุนายน 2566 กิจกรรมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอาณาจักรสวนหินล้านปี ม.หินขาว โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ และนางสาวออนอาภาโลวิระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชนชาวชัยภูมิเข้าร่วม ณ บริเวณม.หินขาว เขตอุทยานแห่งชาติภูแลนคา ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 13-15 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เป็นคณะกรรมการการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 14 มิถุนายน 2566 ดร.จรุณศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ สุยวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอซับใหญ่และคณะ เข้าร่วม Open House กรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และงาน Open House กรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายคมกฤษ จันทร์ขจร รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และคณะผู้บริหาร ร่วมพิธีดังกล่าว ณ บริเวณหน้าอาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ อาคารหอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดโครงการ มอบวุฒิบัตร พิธีไหว้ครู และปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1/2566 โดยมีนายประเสริฐ ประโพสี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวแดง เป็นผู้กล่าวรายงาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดง ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ดำเนินโครงการจัดประชุมเตรียมความพร้อมการสอบ NNET ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 16 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ณ โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมโครงการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา และครูกศน.เพื่อยกระดับการจัดการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด และร่วมพิธีมอบใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองนครราชสีมา ณ ฮ.1 ชั้น 4 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลบ้านเล่า อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 19 และวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลลาดใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลนาฝาย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลท่าหินโงม และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลซับสีทอง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 20 ถึง 21 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายสุภเวช ลำนามน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และคณะกรรมการ ได้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 22 มิถุนายน 2566 ดร.จรุณศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ได้ดำเนินโครงการอบรมการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ท อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ดร.จรุณศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมมอบนโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนงานกศน.สู่สกร.กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ 2566 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธี ณ PC Convention Hall โรงแรม CP Grand Palace อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนางรุ้งราวัลย์ พิไลวงศ์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการจัดชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 และคณะกรรมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2566 จังหวัดชัยภูมิ ครั้งที่ 1/2566 ณ หอประชุมรวมใจครูชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ และบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสงานฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดไพรีพินาศ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 26 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ และบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก จังหวัดชัยภูมิ ประจำปี 2566 โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 27 มิถุนายน 2566 นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธีมอบวัสดุอุปกรณ์ สนับสนุนการประกอบอาชีพของครัวเรือนยากจนจังหวัดชัยภูมิ การดำเนินงานภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการแก้ปัญหาความยากจน เชิงบูรณาการ ระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย กับมูลนิธิปอเต็กตึ๊ง ณ อาคารอเนกประสงค์ ศูนย์เยาวชน เทศบาลเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 27 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาสมัคร กศน. ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีนายวุฒิพล ทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวรินทร์ วิรุณพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงานการดำเนินโครงการ ณ ศูนย์ประชุม ห้องธนากร 2 มณฑาทิพย์ฮอลล์ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ และหัวหน้ากลุ่มงาน ร่วมกิจกรรมสภากาแฟยามเช้าจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 โดยมีนายสมบัติ ไตรศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ และนางสาวอรอาภา โล่วิระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วม ณ อุทยานแห่งชาติตาดโตน ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ดร.จรุนศักดิ์ พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ และนายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ และคณะกรรมการ ได้ประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ เพื่อติดตามตรวจสอบ และประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมีนายประเสริฐประโพสี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวแดง และบุคลากรให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 29 มิถุนายน 2566 ดร.จรุณศักดิ์พุทธน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายรัฐวิทย์เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ร่วมพิธี งานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่ 2 โดยได้รับเกียรติจากนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดชัยภูมิ ค่ายลูกเสือภักดีชุมพล ตำบลพลทอง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณค่ะ